Track B 30.443 ครับ เดี๋ยว track A วิ่งใหม่นะครับ แบ็คเก็ตนะครับไม่ต้องรีบทิ้งไฟนะครับทดเวลาให้ได้30 วินะครับ เดี๋ยวทิ้งไฟมันจะฟาวนะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวรอเจ้าที่ก่อนครับอย่าเพิ่งไปนะฮะ ลูกพี่ครับใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งไปนะครับต้องรอเจ้าหน้าที่แป๊บหนึ่งครับ
BK 17 track A ครับ
Track B หมายเลขเลยครับ
10 track B ครับ
10นะ B พร้อม A พร้อมครับ Track B น่าจะลองรถนะครับส่วน track A นะเอาจริงครับ อ้าว